เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับวันนี้เราอยู่ในศึกต่อสู้ของยอดคนเหนือมนุษย์นะครับนะโดยที่วันนี้เราจะมาต่อสู้กันสี่คนเลย
ได้แล้วพูดมากเจอโซนเจอโซนิกกูไหมเมื่อกี้
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โซนิกมาได้ยังไงวะมันเกี่ยวอะไรกับอนิเมะวะ
โซน
ไอ้มึงเอาตัวนี้มาสู้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยคืออะไรเนี่ย
เสือดำไงเจม
เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับอนิเมะวะ
ไม่เกี่ยวดิ สนับพ่อพ่อถือดาบ
เอามันเป็น skin ไงนี่ไงมันเป็น skin นี่ไง
อ๋อเป็น skin
skin นะ
อ๋อนี่นี่คือตัวจริงของมันใช่ไหม
อ่าตัวจริงตัวจริง
แล้วเบเกตเป็นตัวอะไรเขาน้องเบเกต
อ่ะก็
ยากุซ่าเหรอ เฮ้ยเป็นกอนเหรอ
เป็นกรก็ได้เป็นกร
ก่อน
ได้วันนี้กูฝึกฝึกมาแล้วพวกมึงเจอกูแน่มาเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาละฮึบ
เอ้ยเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมเลย
ไปไปลุม
ตบหัว
เยอะเอาแล้วบินบินอยู่กันที่
ตัวอะไร
ชิบหายแล้ว
ทำอะไรทำอะไร
เออ
แกตลิกจ้าโอ้
ไไอ้เหี้ยังเป็นคนทุเรศเลยมันฆ่ากูแล้วกูวิ่งหนีหมดเลย
ฝึกมาแค่ไหนก็เจียวอ่ะ ฮะ
ไอ้มึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
เออเอาชีวิตรอดจากพวกคุณสามคนไง
นี่กระสุนเจาะเกาะ
อะไรอะไรทำอะไร
เอ้ยโอ้ยมันอยู่ไหนวะ
นี่เบ็ดเบ็ดตกปลา
เอาไปคืนตีน
เอ้ยไปเก็บข้าว
คืออะไรไม่เจ็บเว้ย
ะ
อะไรนะ
ตีนะเจ็บยัง
ไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บเว้ย
เจ็บยัง เฮ้ย
อืออือ
นี่พลังขึ้นต่อ
โอ้ยแสบแสบแสบ
ยังมีมันเสือกเสือกเหรอไอ้สัตว์ แล้วใครมัน
นี่
นี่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 ตาย กากเอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรชั่วเลย
กระจอกกระจอกจริงๆกระจอกจริงๆ
เอ้ย ฮึบ ตีนะ เออโอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เจ้าบูม
เฮ้ย
เออตายเป็นล่าแตกเลย
อืม
จะได้มึงคิดว่าเซียน
เฮ้ย
เอ้
เหรอ
ย
เฮ้ยพี่พียาพี่พียา ไอ้เบ็ดตกปลา ไอ้หนีไปไหน
ชิบ
หนีไปไหนวะหนีไปไหน
หนีไปไหน
ชิบ
นะ
นี่ตลาด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอย่าลุก
ไอบีบีกูรีเลือดไอบีกูรีเลือดอะไรมาแล้วมา
เฮ้ยทุก เอ้ย
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
แล้วมาแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปทุกคนถอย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 ออกจากผมถอยออกจากผม มาแล้ว
เฮ้ยเสื้อผมยาว ไอ้เหี้ยผมยาว
เอ็น เอ็นเลยผม
ไอ้เหี้ยแล้วมันกลายเป็นตัวดำเลย
ผงอะเป็นผงอะ
กลายเป็นเท้าจ่า
ไอ้เหี้ยโคตรเชื่อ โอ้ยเหี้ยทานี่โคตรโกงเลยเว้ย
นี่ไงมาแล้วขึ้นต่อ
เออ
ตายมึงอะ
ตันแกนเอ็ดอ้าว
ไปจับผมจับไว้
ไอ้ไอ้จับว่ะไอ้จับ
จะลุมหมาโพ
ตบหัว
โอ้ยอยู่อีเลฟเฟนกันกันเลย เออ
โอ้ว่าเออ
ชมูเป็นโคตรเชี่ยเลยสัตว์ เกลียด
นี่ไงนี่ไง
เออ
เอ้ย เอาถังระเบิดป๊อป
กำลังพวกเรา
เอ้ยทำไมมันเดินตามกูทุกคนเลย
เฮ้ยกูตบเฮ้ยพี่ให้กูตบหัวมันดิพี่ให้กูตบหัวมันดิ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ ย
กูตบหัวมันไอ้พวกมึงหลีกไปพวกมึงหลีกไปด่วน
เฮ้ยโอเค
โอเคโอเคโอเค
มันเกิดจากว่า
เยอะไอ้เยอะเยอะ
เฮ้ยเกียร์โฟสแน็คมัน
เฮ้ย เอ้ยชิบหายแล้ว
พวกมึงหลีกไปพวกมึงหลีกไปไอ้บัส
หลีกแล้วหลีกแล้ว
เฮ้ยกูถอยแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว
คิง
อยากเฮ้ยเ
เฮ้ย
ออเผ็ด
กูลืมเก็บมันนี่
ไอ้ยังโกงไอ้สัตว์โกง
เออ
มีน้ำฟอง้
ไอ แม็ก
เฮ้ยกูด้วยกูด้วย
อย่าอย่าอย่า
สลาย
ไปรับตาทานเกียร์สี่สแน็คมังแม่หรอก
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วเว้ยในการที่มึงเล่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงเกรงใจกูว่าง
พูดมา
เอ้ยไม่มีเกรงใจ
พ่อรู้ป่ะพ่อ
เอ้ยไอ้จับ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 ไม่โดนไอ้จับโดนด้วย
เจ้า
ไอโอเวอร์ไดรฟ์
เฮ้ยมึงโอ้
ไอ้ถังป๊อปพันไปกิน
ตีนะ
ตบหัวตบหัวเลย
ให้กูขอจบรายการด้วยเท่านี้นะผม
ไอ้พีพีท่านี้มันแรงขนาดไหนขอลองหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยรอเจมนู่นรอเจมนู่น
เฮ้ย เฮ้ยอึ๊บ
ไอ้เขาแปลงร่างแล้วอย่าเลี้ยวเข้าไปยิงเขาเลเซอร์เขายิง
นี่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 กลัวกูไม่ก้ลัว
โอ
ไอ้แปลงร่างเขายิงรัวมาก
เฮ้ยมันครึ่งหลอดแล้วมันครึ่งหลอดแล้ว
ไอ้ผมจับแล้วผมจับแล้ว
เออ
มันจะตายแล้วมันตายตามไปล่าง
ผมจับแล้วจับแล้ว
ไอ้เย้ยโกงโกงไอ้พวกโกง
แล้ว มันตายไปแล้ว
เออกูไม่รู้กูกดเป็นหมด
เฮ้ย
skill เชี่ยอะไรมากูกดหมด
จับไว้โอ้
เฮ้ย
ไรปั๊บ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 
ไอ้เชี่ย
นั่นแหละนั่นแหละสุดยอดเลยโอ้ยไร
โอ้ตาย
อะไรทำอะไรทำอะไร
ไอ้ตัวจับสองตัว
ตัวจับสองตัวไปเลย
ไอ้พี่พี่ไม่เปลี่ยนเป็นจอแซฟมาแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
กูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไอ้จับ จับให้กูหน่อยจับให้กูหน่อยจับมันจับมัน
เฮ้ย
ไปเก็ตจับไว้ไปเก็ต
เออ
เอ้ยเอ้ย
จับมัน
ไอ้
จับมัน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 
เฮ้ยมันไม่สนุกนะมันไม่สนุกเลยเว้ย
เอ้ยกลับมา
สนุกสนุกที่สุดในโลก
เอ้ยจับนะ
ไอ้สนุกดิ
สนุกที่สุดในโลก
ไอ้จับไม่โดนจับไม่โดนผิดคน
เอาจับหัวแม่มึง
ไอ้จับมันจับมันจับมัน
โอ้ย
โอ้ว่าตาย
โอ้ย โอ้ย นี่นะไอ้ยังก่อนตายขอลากไอ้ยังผีลงนรก
ปองแปงปองแปง
ไอ้กูปาถังใส่หัวแตกเลย
ไม่สนุกเลยสักนิด
สนุกดีเจ๊สนุก
โอ้
เฮ้ยตาย
ไอ้พี่บูมหัวโลนเลย
นี่นะไอ้พี่
บีมยิงบีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไอ้จับเป็น
เออ
เฮ้ยจับกูทำไมอ่ะ
คน โอ้ว่าได้
เออ ตีนะบาคุโก
นี่เนี่ยไอ้อะ
เออ
เฮ้ย
ตีนะไอ้เหี้ยเบเกต
รัน รันรันรัน secret technique
ไอ้ไปเกตไปเกตโดนนี่หน่อยดิ
ฮะไอ้มันมันแรงมากเลยนะไอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่
ปองอะ
กูไม่ไหวแล้ว ฮีโร่ดับ
โอ้โห
ไอ้ป๊อง
ไอ้ตัวกากนี่หว่าตัว
หนึ่ง
เฮ้ย
กากไอ้
เอาตัวกลาง
ตัวกลาง
ตัวกาก
อ่ะ
ตัวกลาง
ตัวกาก
ตีแล้ว
จะไปกลัวมันจะไปกลัวมัน นี่ไงเฮีย
เออตาย
เอ้
โอเวอร์ไดร
ย เฮ้ย
เก่งแค่ไหนกันเจียววะเฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าลุมดิมึงก็เก่งจริงมึงก็สู้ก่อนดิ
หนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งหนึ่งเป้า
เนี่ยนี่แหละเก่งจริงนี่แหละเก่งจริงละ
หนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งหนึ่งเป้า
นี่นะเก่งจริงเชี่ยอะไรสัตว์
ไอ้ประพันธ์โอ้
นี่นะ
พัน
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยไป
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ จะมี
ไอ้
บล็อกเห
โอ้
โอวาได
รอมึงบล็อกเหรอมึงบล็อกเหรอ
ยโอ้ถึกถึกกูถึกมากเกมกูถึกมากเออไม่ถึงก็ดิไม่ถึง
เฮ้ย สีเกตเทคนิคไปละ
ดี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 
ก็ดิ
ไอ้ประพันธ์
นี่ไอ้โง่เอ้ยทำไมมึงไม่ตายวะ
โอ้ ย ไม่ตายกูถึกมาก
ตีเข็ดเทคนิคเดินเข้าไปต่อย
ถึกมาก นี่วรังเต่า
นี่ดีกว่ารถ
เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย มีรถด้วยเหรอ
ต่อยแน่ประกาศเอาของเพื่อนมาชนเหรอ
ไอ้เหี้ยนั่งมาทั้งตระกูล
รถจี๊ป
อยากเออทำไมมันไม่
โอ้ย
ไว้เลยเอารถแม่ง
ลด
โอ้อะไร
เล ย
ไอ้เวเกตรถจะชน
รถชน
ตีแน่อุ๊ยแรง
โอ้
โอ้ว่าตาย
แรง
โอ้โอ้โอ้
โมโหแล้วเกิน โอ้ดีดีเลย โอ้แล้วมึงแล้วมึงยืนรอแล้วเนี่ยไอ้พวกเหี้ย
เออ
รถที่สี่
เฮ้ย
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยยืด
ยืดเล
ยืดเลย
ย
เฮ้ยลื่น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 ทุกคนลื่น
สี่นะ โอ้ ย ปาดาวกระจาย
โอ้ยรถชนไหม
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยแข็ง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 
นี่นะ
โอ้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 
ลูกผสมเลย
ยืดเลย
โอ้ ไปลื่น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 
จะตาย
ลื่น
เฮ้ยเจเบนเก่งแล้ววะฝึกอะไรมาวะ
อะไรวะ กูว่าคะแนนเยอะกว่ามึงนะพี่
เฮ้ยไม่เกี่ยวมึงตายสิบสี่ตัว เฮ้ย
ไอ้ยืดกว่าแม่
สี่นะ
หมัดยืด
นี่โอเวอร์ไดรฟ์
อย่า
มาสุก้า
เขา
เตะไปเลยมึง
เขาบอลเดียวตาย
เออ
ไม่ได้เล่นเลยเว้ย
เออ
ไม่สามารถสู้กับโจนาธานรุ่นนี้ได้หรอกโจเซฟโจสตาร์
นี่แหละ
เฮ้ย ยืด
นี่แหละนี่แหละ
ลื่น
ลื่นพอง มีเสียงเลยนะวัดไม่เลยกระสุนวงจากอีเตโนเต
เฮ้ย
นาดีโมเอ้ย
เฮ้ยเขามาเขามาเอาคนเลือดน้อย
ไปจับมันจับมันจับมัน
โอ้ย
เฮ้ยมาสุก้า
โอ้
จับ
ตีกว่าบ้า
เฮ้ย
ตีอะไรพี่
ไอ้เจมขอยืดเลยขอยืดเลย
ยา
ยืดเลย
ไปร้อนเกินแสบแสบโอ้แสบสิ
ดูเกิดมาไม่ได้เป็นลุม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยพวกหมาหมูเอ้ย
เฮ้ยมา
ไอ้เหี้ยหมาหมูเอ้ย
นี่ไง
เลิกเล่นแบบนี้นาที
เอา ไม่ถึงเอาฮังเกะเลยนะ
สี่
โอ
เฮ้ยมัน้ก่อยืด
ยืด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 
ยืดโม
ไอ้ผมจับมันขอบาซูก้าหน่อย
ถังไม่ใส่หัวเออ
เออดาวกระจายดาว
โอ้ย
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
กระจาย เฮ้ย
เฮ้ยหมาซูก้า
เอ
อย่า นี่แหละไอ้พี่
เอ้ย
อย่า
เฮ้ย
เอามันรู้ตัวใครตายวะ โดนที่บูมเหรอ
เฮ้ยเขาเขาโดนเทศกาลเทนโชตาย
นี่แหละนี่โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยอันติจะมาแล้วอันติกูจะมาแล้วแต่อีกสาม
ตีนตีนตีน
ไอ้ตีทำไม
เอ้ย
วิจบ
หัวพีพีแอปเปิล
ไม
ไอ้
่
ลื่นลื่น
เวลาหมดโธ่อดใช้ท่าไม่ตาย
อ่าเวลาหมด อืม
ไอ้เชี่ยซีซัดหมาหมูก็มาว่ะ ซีซัดหมาหมู โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใน Roblox ในโหมด Anime Fighter นะครับหรือว่า เอ บี เอ ในวันนี้นะครับดูแล้วสนุกกันหรือเปล่านะครับใครอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับฝากกดไลค์สักคนละครั้งนะครับจิ้มเลยนะมือว่างจิ้มไลค์แม่งไม่ใช่ dislike นะไลค์นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะขอลาไปก่อนนะครับกับความหมาหมู่ของพวกมันนะนิสัยของพวกมันก็เป็นอย่างนี้แหละไว้ใจไม่ได้ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า